ครับสวัสดีครับพี่น้องจ้า FC ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งเนาะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC ทุกๆดวงใจทุกหม่องทุกบ้อนทุกแจนะครับทุกมุมโลกที่กำลังติดตามรับฟังแล้วก็รับชมทางช่องพอนั่น นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องพักแรมค้างแรมที่วัดบางปิ้งนะครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็บางส่วนนะครับเมื่อนี้ น้องๆเจนใหม่แล้วก็น้องๆดาวรุ่งพระเอกนางเอกบางส่วนก็จะได้ไปโชว์ที่ ร้านอาหารอีสานลำเพลินย่านเตาปูนนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจเนาะ นะครับมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวเพราะนั้นมาแจ้งข่าวว่า มื้อนี้วันที่31นี่ปกติเฮาสิได้ทำการแสดงอยู่ ข้างสถานีหมอชิด2นะครับแต่วันนี้ก็ยกเลิกไปนะครับก็เลยมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฮู้ว่าวันนี้เรายกเลิกนะครับวงใหญ่เรายกเลิกสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่ได้ทำการแสดงที่ ข้างหมอชิด2แต่ว่ามีมินิคอนเสิร์ตอยู่อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ หลังจากที่พ่อนันลงคลิปไปแล้วเนี่ยก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาผู้ที่อยู่ไกลนะครับไปให้กำลังแรงใจทีมงานพระเอกนางเอกของเฮาหลายต่อหลายท่านนะครับนำทีมโดยพระเอกท็อปธนาชัย พระเอกคำแคนพระเอกฟอสถ้าเป็นฝ่ายหญิงกับ นางเอกก้อยชาลินีหมิวรัชดาพร นะครับนางเอกปอมแปมนางเอกฟ้าใส น้องๆเจนใหม่หลายคนแล้วก็นางเอกติ๋มกุสุมาจังซี่เนาะนะครับ ไปให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้องจ๋าอยู่ทางอีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ วันนี้เพราะนั้นก็มีประเด็นมาที่จะ มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็มาออกความคิดเห็นมาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับสำหรับ วันนี้หัวข้อที่พ่อนันจะขึ้นก็คือศูนย์หน้า ของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝ่ายหญิงจริงๆแล้วใครสมควรใครควรได้ เป็นผู้นำตำแหน่งนี้จริงๆนะครับ เมื่อนี้ที่พ่อนั้นมาเว้าประเด็นนี้ กับว่าได้ว่ามาวิจารณ์มาประจานหรือว่ามาเปรียบเทียบอหย่างทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่อยากจะรู้ความคิดเห็นของแฟนๆนะครับแฟนเพลงแฟนหมอลำคนที่ฟังลำเป็นคนที่ฟังเพลงเป็นคนที่ คร่ำหวอดอยู่ในวงการการฟังหน้าเวทีก็ดีหรือว่าการร้องการล่ำอยู่ ตามสถานที่ต่างๆก็ดีนะครับ นางเอกของเราเดี๋ยวมื้อนี้พอนั่นสิเปรียบเทียบ ประมาณ6คนเอามาเป็นตัวอย่างประมาณ6คนก็บ่ได้เปรียบเทียบหยังหลายนะครับเปรียบเทียบในการร้องในการลำในการ สม่ำเสมอ ของแต่ละคน ว่าใคร จะสมควรได้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของ ฝ่ายหญิงนะครับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้นะครับก็เริ่มจาก นางเอกก้อยชาลนีก็แล้วกันเนาะ นางเอกก้อยชาลนี สำหรับส่วนตัวพอนั่นแล้ว รู้สึกชื่นชอบนะครับน้ำเสียงของก้อยชลินี เป็นคนที่ร้องเพลงได้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นการร้องเพลงก็ดี แต่ว่าการล่ำในสังวาสลำเพลินนี่ น้องก้อยก็อาจจะยังไม่ 100% บอกตรงๆเลยว่า ยังไม่ 100% นะครับ เพราะว่า ก็ถือว่ายังเป็นน้องใหม่อยู่สำหรับในเรื่องสังวาสลำเนาะแต่ว่าการร้องเพลงบ่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าก่อนลำที่มาเตยหน้าเวทีน่ะ น้องก้อยทำได้ดี แทบจะ 100% ก็ว่าได้ นะครับ แล้วก็เสียงก็สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย บ่ว่าสิ มีงานต่อกันหลายๆมือ สังเกตบ่ว่าสิเจอแดดเจอฝนเจออากาศที่เลวร้ายน้องก้อยก็ทำได้ดีเสมอ นะครับอันนี้พูดตามเนื้อผ้ากับว่าได้ย่องว่าได้อวยผู้ใดนะครับ ทุกคน มีข้อบกพร่องทุกคนมีจุดเด่นแล้วก็ ทำตามคำสั่งทำตามสคริปต์ที่ผู้บริหารวางไว้ได้ดีทุกคน นะครับ สำหรับนางเอกก้อยชลินีถ้าเต็มร้อยนี่พอนั่นให้95 95% ต่อมานางเอกคนที่สอง ถือว่ามาแรงเลยทีเดียวนั่นก็คือหมิวรัชดาพรนะครับหมิวรัชดาพรเป็นคนที่มีพลังเสียงน่าอัศจรรย์ มีพลังเสียงที่ เสียงถึงเสียงใส ย้อนไปหาก้อยนิดนึงก้อยน่ะเป็นคนที่ร้องเพลง น่าฟัง เสียงออดเสียงอ่อนเสียงหวาน แล้วก็เสียงที่ร้องเสียงคีย์สูงคีย์ต่ำนี่แตะโตโน้ต ได้ทุกหม่องนะครับ ข้ามมาถึงหมิวรัชดาพรหมิวรัชดาพรนี่เป็นคนที่ร้องเพลงเสียงจ๊าดมากนะครับเสียงจ๊าดเสียงชัด เรื่องแตะโตโน้ตนี่บ่ต้องห่วงถึงทุกคำถึงทุกวรรค แต่ว่าข้อเสียงของหมิวคือเป็นคนที่เสียงหมดเร็วนะครับ เมื่อใดที่ได้อดนอนแน่หรือว่างานต่อกันหลายๆ จังซี่ ก็สิเสียงหายเสียงแหบ นะครับเห็นบ่อยอันนี้คือพูดตามเนื้อผ้าพูดตามเนื้อผ้าแต่พลังเสียงเรื่องการร้องเพลงประสบการณ์ของหมิวนี่เยอะมาก นะครับพอๆกับก้อย บ่ห่างกันไปสำหรับมาตรฐานนะครับ ถ้าเต็มร้อยนี่หมิวรัชดาพรพ่อนันจะให้ 90% 10% น่ะคือหักออกเวลา ออกงานหลายๆแล้วก็มักจะเสียงแหบไงแต่ก้อยไม่มีก้อยเขาจะเต็มร้อยตลอด นะครับ อายุอานามก็ ราวๆรุ่นเดียวกันเนาะก้อยกับหมิว แล้วก็มาคนที่3ฟังศูนย์หนาอีกผู้หนึ่งนั่นก็คือป๋อมแปมอติพรนะครับ ป๋อมแปมนี่เป็นคนที่เสียงมีเอกลักษณ์ส่วนโตอีกอย่างหนึ่ง เวลาแหบก็แหบได้ใจนะครับ เวลาใสก็ใสปิ้งเลย ผมชอบป๋อมแปมร้องเพลงคู่กับเจงเป้งนั่นก็คือ เมลอนวะ เมลอนเมลอนเมลอนเลยนี่ ทั้งร้องทั้งเต้นตรงนี้ป๋อมแปมทำได้ดีมากนะครับ แต่พอมาช่วงลำซอยลำหยังหรือสิเป็นก่อนเตยเนี่ยป๋อมแปมยังอ่อนกว่า พี่ก้อยแล้วก็พี่หมิว นะครับ อ่อนกว่านิดหนึ่งอยู่ ก็ด้วยประสบการณ์หรือด้วยอะไรก็ตรงนั้นก็ ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าเขาก็เว้าตามกันเนื้อ เว้ากันตามเนื้อผ้านะครับยังอ่อนกว่านิดนึง ที่เพราะนั้นมาเว้ามื้อนี้บ่ได้มาเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้ใคร ด้อยค่าใครหรือว่าจะสรรเสริญเยินยอใครนะครับแต่อยู่ในองค์กรของเรา เราก็มา เว้ามาจากันนะครับ เพื่อสิได้ฮู้ว่า แต่ว่าแฟนเพลงเพิ่นฮู้อยู่แล้วล่ะว่าใครจุดเด่นตรงไหนจุดด้อยตรงไหนนะครับสำหรับป๋อมแปมนะครับ เวลาร้องเพลงเมลอนหรือว่าเพลงโชว์ของเรานี่ ดีเลิศเลย แล้วก็ถ้ามาช่วงลำซอยนั่นก็สิบ่ปานใดนะครับ ผมว่ายังแพ้ก้อยกับหมิวอยู่ แต่ว่าสามารถพัฒนาขึ้นได้นะครับน้องสามารถพัฒนาขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ป๋อมแปมนี่เป็นคนที่มีเอกลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการละเล่นไม่ว่าจะเป็นการ entertain หน้าเวที ถ้าเต็มร้อยพ่อนันให้ 88 นะครับสำหรับป๋อมแปมเนาะ แล้วมาฟังนางเอกน้อยบ้างนะครับนางเอกน้อยของเฮา นางเอกน้อย เริ่มจากน้องเดียเลย ที่พอนั่นขึ้นปกมานี่น้องเดียณัชชานะครับ เป็นคนที่ร้องเพลงชัดเสียงชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ถึงตัวโน้ตนะครับ ถึงตัวโน้ตแทบจะไม่หลุดเลยนะครับถึงจะมีพลิกเพี้ยนบ้างบางที เนี่ยถึงจะมีพลิกเพี้ยนบ้างแต่ภาพรวมแล้วน้องเดียเป็นคนที่เสียงใสเสียงดีเสียงถึงตัวโน้ตแล้วก็ แต่ยังขาดการ entertain การฟ้อนการล่ำของน้องเดียก็ยังไม่เท่าไหร่ นะครับยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกับยังพะว้าพะวงอยู่ ว่าร้องออกไปจะออกท่าออกทางจังใดจังซี่ก็ยังเก๋ๆกังๆอยู่นะ นะครับสำหรับหมอลำเพลินแล้วมันจะต้องห่าวมันจะต้อง ห่าวอยู่ทุกตลอดเวลาขยับแข้งขยับขาขยับตัวขยับนั่นขยับนี่คือ คือหมอลำเพลินกกขาขาวยาวอาดลาดนะไปเบิ่งสมัยก่อน นะครับ สำหรับการร้อง การลำน้องเดียเนี่ย ถ้ามัน 100% เพราะนั่นให้อยู่ประมาณ 90 นะ 90 สำหรับเสียงร้องแล้วก็การร้องการลำ นะครับ แต่น้องก็ยังไม่มีบทบาทอะไรเยอะมากมายนะครับก็ยังได้โชว์ตามสเต็ปของสคริปต์วงอยู่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ต่อมาคนที่สองนะครับน้องฮักแพงวรัญญพรนะครับ ฮักแพงวรัญญพร ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกผู้หนึ่ง ที่ว่าเป็น คนที่ จับตามองน่าจับตามองแล้วก็น้องก็พัฒนาได้ดีนะครับ แต่ว่าเสียงน้องก็บ่ปานใดเพราะว่าน้องเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ร้องเพลง ก็ถือว่าโอเคนะอย่างโชว์ใหม่ของน้อง โชว์ใหม่ของน้องก็ถือว่าโอเคนะชอบมะ หรือว่าที่ผ่านมาก็เอิ้นอ้ายในเดอร์ก็เปลี่ยนมาเป็นน้องเดียนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแต่เสียงน้องก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับอันนี้พูดตามเนื้อผ้าพูดตามความจริงแต่ก็สามารถพัฒนาได้ ถ้าวันหนึ่งเขาโตขึ้นเขาเติบโตขึ้นเขาแข็งแรงขึ้นเขาอาจจะทำได้ดีกว่านี้ นะครับ สำหรับน้อง ฮักแพงถ้าเต็มร้อยพอนั่นให้อยู่ประมาณ 85 นะครับ สำหรับการร้องการลำแต่ entertain น่ะน้องเต็มที่นะครับเต็มร้อยเลย สำหรับการร้องการลำอย่างอื่นกับท่านปานใดนะครับน้องยังสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีก แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับคนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้พอนันสิ เบาเรื่องเบาถึงก็คือน้องฟ้าใสนะครับ น้องฟ้าใส เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองหน่วยก้าน การร้องการ entertain หน้าเวทีโอเคนะครับ น้องฟ้าใสแต่คนอื่นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ อย่างน้องแก้มน้องเน่เน่น้องขิมน้องพึ่งอย่างเงี้ยหรือว่า คนที่ ยังไม่ได้นำเสนอยังไม่ได้มีโอกาส การร้องการรำถือว่าดีนะครับแต่ว่าน้องฟ้าใสเป็นอีกคนหนึ่งที่เสียงสม่ำเสมอหน่วยก้านก็ดีนะครับ ไม่แน่วันข้างหน้าก็อาจจะแซงรุ่นพี่ขึ้นมาก็ได้ นะครับอย่างน้องเดียน้องฮักแพงหรือว่าน้องฟ้าใสเนี่ย นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่พอนั้นมาเว้านี่ก็อยาก สินำเสนอให้พี่น้องเฮาออกความคิดเห็นช่วยกันนะครับว่าใคร เป็นยังไงใครชอบคนไหนการร้องการรำแบบไหนก็เป็นการติเพื่อก่อไม่ได้ยอเพื่อทำลายนะครับ หลายๆสิ่งที่นำเสนอไปนะครับเราก็สามารถติชมได้ การแสดงด้านหน้าเวทีก็ดี การร้องการรำของน้องๆ ก็ดีนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับพี่น้อง ก็อยากสิให้พี่น้องเฮาแสดงความคิดเห็น ช่วยกันติชม ช่วยกันคอมเมนต์มาว่าใครชอบในรูปแบบไหน ใครชอบการร้องการรำของศิลปินท่านใดนะครับ ที่นำเสนอไปนี่นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องเฮาสิคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพแล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show OFFICIAL นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ